สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ พูดจีนแบบโปรโปร汉语流利说นะครับ วันนี้เนี่ยก็เป็น EP ที่ 4 ซึ่ง ความรู้ที่ผมจะเอามาฝากเนี่ยคือเรื่อง 7 สำนวนจีนเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือนะฮะ คือคำว่าเชื่อมันเป็นคำกริยา ซึ่งคำว่าเชื่อเนี่ยปกติแล้วตั้งแต่ HSK ประมาณสัก 2-3 ขึ้นไปเนี่ยเราจะได้เรียนคำศัพท์คำนี้ครับคำว่า信信เช่น我信你ผมเชื่อคุณ ซึ่งคำว่า信ตัวนี้เนี่ยถ้าเราเรียนไปเรื่อยๆจนถึงระดับ 3 จนถึงระดับ 4 เนี่ยเราก็จะพบว่าโอเค จริงๆแล้วมันย่อมาจากคำเต็มๆคำว่า相信เช่นผมยกตัวอย่าง我相信他不会骗人我相信他不会骗人อันนี้แปลว่าอะไร相信แปลว่าเชื่อถือเชื่อ เชื่อว่าอย่างนู้นอย่างนี้我相信他不会骗人ฉันเชื่อว่าเขาจะ ไม่โกหกนะฮะ ฉันเชื่อว่าเขาจะไม่โกหก คือคำว่า骗人ถ้าแปลตรงตัวนะ骗แปลว่าหลอกลวง人แปลว่าคน骗人หลอกคน แต่ความหมายก็คือโกหกหลอกลวงนั่นเอง我相信他不会骗人ฉันเชื่อว่าเขาจะไม่หลอกใครแล้วเขาจะไม่โกหกไม่หลอกคน นั่นเอง อันนี้คือความรู้พื้นฐานสุด ทีนี้เรามาดูว่า มีสำนวนอื่นไหมเพื่อให้บทสนทนาของเราเนี่ยหลากหลายยิ่งขึ้น จริงๆแล้วในความรู้สักประมาณระดับ 3 ระดับ 4 ขึ้นไปเนี่ยมันยังมี 2 คำนี้ครับ คำแรก คำว่า信任信任แปลว่าเชื่อถือหรือไว้วางใจ ทีนี้สำคัญดูตรงวงเล็บของผมนิดนึง ผมกำกับว่าเป็นได้ทั้งคำกริยาและคำนามนะแปลว่าอะไรเพราะแปลว่าเราจะใช้คำคำนี้เป็นคำนามได้ก็ได้นะมันก็จะแปลเป็นไทยว่า เหมือนใส่คำว่าความเข้าไปข้างหน้าก็เป็นความเชื่อถือความไว้วางใจ นั่นเอง ประโยคแรก父亲很信任孩子ฝ่ายบิดาทำไมฮะ很信任孩子孩子ที่แปลว่าเด็กแต่ในที่นี้ก็คือเข้าใจว่ามันคือหมายถึงลูกนั่นเอง父亲很信任孩子ฝ่ายพ่อเนี่ยคุณพ่อเนี่ยไว้วางใจลูกมากนั่นเอง ไว้วางใจลูกมาก นี่คือประโยคที่2 ทีนี้ถ้าเราจะใช้คำว่า信任เป็นคำนามล่ะ เช่น他对我有很高的信任เขามีความไว้วางใจในตัวผมสูงมากคำว่า很高的信任เห็นไหมคือ信任เนี่ยถูกขยายด้วยคำว่า很高的ความน่าเชื่อถือที่สูงมากๆนั่นเองเขามีความน่าเชื่อถือที่สูงมากๆต่อฉัน他对我有很高的信任อันนี้ก็เป็นวิธีพูดแบบหนึ่งนะฮะ ทีนี้ เรามาดูต่อ คำที่3คำที่3เนี่ย信用ความน่าเชื่อถือ ซึ่งไอ้คำว่าความน่าเชื่อถือในทีนี้เนี่ย ในกรณีนี้มักจะเอาไป เทียบกับภาษาอังกฤษคำว่าเครดิตนั่นเองความน่าเชื่อถือ เครดิตเช่น这个人没信用คนคนนี้เนี่ยไม่มีเครดิตเลยแปลว่าอะไรแปลว่าคนคนนี้มันเชื่อไม่ได้这个人没信用หรือประโยคที่2现在每个人都带信用卡คำว่า信用卡คืออะไรคือคำว่า卡คือการ์ดใช่ไหม每个人都带信用卡คนทุกคนล้วนพก บัตรเครดิต ปัจจุบันคนทุกคนล้วนพกบัตรเครดิตนะฮะ ประมาณนี้ ประโยคแรกคงไม่ต้องใส่คำแปลภาษาไทยนะเพราะว่ามันง่ายเกินไปเอาละทีนี้เราผ่านมา3สำนวนละ3สำนวนที่พูดมานี้เนี่ยล้วนแต่อยู่ในระดับที่ไม่เกิน HSK ระดับ4คิดว่าไม่เกินระดับ4เพราะว่า ต่อให้เป็นระดับ4และโจทย์ยากหน่อยเช่นการอ่านการแปลอย่างเงี้ย part 阅读เนี่ย มันก็ น่าจะอย่างยากที่สุดก็แค่คำว่า信用หรือในถามว่าประโยชน์อีกอย่างหนึ่งที่ ทำไมเราต้องฝึกใช้ สำนวนที่มีความหมายใกล้เคียงกันแต่ใช้ให้มันหลากหลายเพราะอะไร เพราะว่า มันมีผลต่อการฟังนะ โดยเฉพาะข้อสอบประเภทหมวด听力เนี่ยมันจะพูดถึงสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันซึ่งสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยนอกความเชื่อของเรามันมีในหลายแง่มุมหนึ่งก็คือความเชื่อในคำพูดว่าคนคนนี้เชื่อได้เชื่อไม่ได้เขาโกหกหรือเปล่าอันนี้คือกรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองเนี่ย คือเรื่องของความไว้วางใจ ซึ่งเป็นคำที่มีน้ำหนักมากกว่าคำว่าเชื่อปกติ ใช่ไหมอันนี้สองแล้วนะแล้วก็แบบที่3ก็คือ คำที่แปลว่าความเชื่อในสาขาอาชีพต่างๆเช่นคำว่าเครดิตอันนี้อันที่3หรืออันที่4ครับผมเพิ่มให้อีกอันหนึ่ง ความเชื่อในเรื่องศาสนา ความเชื่อความศรัทธา ซึ่งเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธาเนี่ย HSK 4 ออกน้อยมากออกน้อยมาก แต่ว่า HSK 5 เนี่ย เริ่มมีละ ผมเสนอคำนี้คำว่า信仰信仰信仰ที่แปลว่าเชื่อหรือศรัทธา หรือถ้าใช้เป็นคำนามก็แปลว่าความเชื่อความศรัทธา ทีนี้เรามาดูประโยคที่หนึ่ง他的信仰是佛教他的信仰是佛教佛教คืออะไร คือคำว่าเจ้าแปลว่าศาสนา คำว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยผมขอเขียนเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะ เจ้าคำนี้เนี่ยมันมาจากคำว่าจงเจ้า ที่แปลว่าศาสนา จงที่แปลว่าลัทธิ ลัทธิความเชื่อหรือศาสนานั่นเอง ทีนี้ฝอคือคำว่าพุทธพุทธองค์ ฝอเจ้าคือศาสนาพุทธ เพราะฉะนั้นรวมทั้งประโยคเนี่ย他的信仰是佛教ความเชื่อของเขาเนี่ยเป็น พุทธศาสนา หรือศาสนาพุทธนั่นเอง ประโยคที่2คราวนี้เนี่ยให้เปรียบเทียบระหว่างประโยคแรกกับประโยคที่2นะในกรณีที่4คำว่า信仰คือประโยคแรกเนี่ย他的信仰ความเชื่อของเขาคำว่า信仰ในที่นี้เนี่ยมันเป็นคำนามใช่ไหมทีนี้เรามาดูประโยคนี้我信仰基督教基督เยซู ศาสนาเยซูคืออะไรก็คือศาสนาคริสต์นั่นเอง我信仰基督教ฉันเชื่อศาสนาคริสต์หรือฉันศรัทธาศาสนาคริสต์ นั่นเอง ฉันเชื่อศาสนาคริสต์ อ๋อตรงนี้มีความรู้เพิ่มเติมครับจริงๆแล้วถ้าพูดให้มันถูกต้องนะ基督教基督教คือ คริสต์แบบ โปรเตสแตนต์ ซึ่งคริสต์แบบโปรเตสแตนต์คือศาสนาคริสต์เนี่ยมันจะหลักๆแล้วที่เรารู้จักกันทั่วไปในชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะรู้ว่าโอเคมันมีฝ่ายที่เรียกว่า คาทอลิก กับ ฝ่ายที่เรียกว่าโปรเตสแตนต์เพราะฉะนั้นผมขอเพิ่มเติมนิดนึง เทียน主教เทียน主教คือ คาทอลิก เทียน主教หรือ ชื่อเต็มของมันเนี่ยโรมันคาทอลิกหลัวหมา หลัวหมาคือกรุงโรมหรือไม่ก็โรมัน หลัวหมาเทียน主教อันเนี้ยคือคริสต์คาทอลิก อ่ะแล้วก็แถมให้สำหรับเด็กที่สงสัยอ้าวแล้ว พวกออร์โธดอกล่ะ พวกออร์โธดอกเรียกว่าตงเจิ้งเจ้า ตงเจิ้งเจ้า คือพวกออร์โธดอก ออร์โธดอกเนี่ย สะกดยังไง ผมไม่แน่ใจ นึกออกแล้ว คือทำไมถึงมีคำว่าตรงที่แปลว่าตะวันออก อันนี้คือจริงๆมันถ้าชื่อเต็มนะ Eastern Orthodox Eastern ฝ่ายตะวันออกEastern Orthodox หรือคริสต์แบบ Orthodox ตงเจิ้งเจ้า ส่วนทำไมถึงเป็น ออร์โธดอกตะวันออกอะไรพวกนี้คือเราก็ไม่ข้ามไปแล้วกัน แต่โดยหลักๆแล้วเนี่ยคือ พวกออร์โธดอกเนี่ยส่วนมากจะเป็นยุโรปตะวันออกนะแล้วก็พวกรัสเซียนั่นเอง คือแตกต่างจาก แคทอลิกตรงที่ว่าอันนี้เอาเท่าที่คนทั่วไปที่เราไม่ได้มีความเข้าใจเรื่องศาสนามากนักเอาแค่ จุดเด่นแล้วกันคือคริสต์ออร์โธดอกเนี่ยสิ่งที่เราได้เห็นบ่อยๆคือเรื่องของ การใช้เครื่องหอม ใน พิธีกรรมนะ อันนี้คือสิ่งภายนอกที่เราเห็นส่วนรายละเอียดอันนี้ใครสนใจเป็นการส่วนตัวไปค้นคว้าเองนะฮะ ส่วน แคทอลิก ก็คือถ้าเราสังเกตที่ไม้กางเขนเนี่ยจะมีพระเยซู ถูกตรึงกางเขนอยู่ส่วน พวกโปรเตสแตนต์ ก็คือเป็นกางเขนเปล่าๆจริงๆจริงๆแล้วพวก โปรเตสแตนต์เนี่ยเขาเรียกอีกแบบหนึ่งได้นะเรียกว่าชินเจ้า พวกลัทธิใหม่ ความเชื่อใหม่ เพราะว่า ไบเบิลเนี่ยมันจะมีชินเยกับเจียวเย คือพันธสัญญาเดิม พันธสัญญาเก่ากับชินเยพันธสัญญาใหม่ ซึ่ง พวกที่เป็นโปรเตสแตนต์ ก็คือถูกเรียกว่าเป็น ชินเจ้าซึ่งตรงนั้นมันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกันอยู่แต่เรื่องนี้ถามผู้รู้ดีกว่าเอาเป็นว่าผมไม่รู้ เพราะว่าวันนี้ผมมาสอนภาษาจีนนะฮะ เรา4คำแล้วนะเหลืออีก3คำ คำที่ 5คำว่าเขื่อเข้า ถ้าเราสอบ HSK ระดับ 5-6 ขึ้นไปเนี่ยไอ้เรื่องของลัทธิความเชื่อทางศาสนา มันมีออกข้อสอบแล้ว แล้วก็สำนวนในชีวิตประจำวันบางทีเนี่ยมันก็จะเป็นคำที่ออกจะกึ่งๆจะเป็นภาษาพูดที่แบบปัจจุบันนิยมพูดกัน คือเป็นคำศัพท์เก่าแต่ความหมายใหม่ หมายความว่ายังไงผมยกตัวอย่าง คำศัพท์เก่าแต่ความหมายใหม่ เช่นในสำนวนภาษาไทยเราก็มีนะเราเข้าใจคำว่าได้ใจไหม คือปกติแล้วเนี่ยไอ้คำว่าได้ใจเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคำว่าได้ใจแปลว่ากระหยิ่มยิ้มย่องอะเวลาทำอะไรแล้วสำเร็จมาได้ใจอะ มันกระหยิ่มยิ้มย่องใช่ไหม แต่ปัจจุบันเนี่ยเรามักจะได้ยินคนปัจจุบันพูดว่า โหไอ้ของชิ้นนี้มันได้ใจมากเลยอะได้ใจคืออะไรคือมันถูกใจถูกใจใช่ไหม ความหมายคือมันถูกใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้คือคำศัพท์เก่าคำศัพท์ที่มีมาแต่เดิมแต่ความหมายใหม่ อันนี้ถือว่าเป็นการเจริญเติบโตของภาษาอย่างหนึ่ง คือ ต้องเข้าใจว่าภาษาที่เราใช้อยู่แทบทุกภาษาทุกชาติที่เราปัจจุบันใช้กันอยู่เนี่ยมันเป็นภาษาที่ยังไม่ตาย มันอาจจะไม่เหมือนภาษาฮิบรูเดิมหรือภาษา ละตินพวกนี้ ซึ่งเป็นภาษาเก่าและมันความหมายไม่เปลี่ยนแปลงแล้วใช้ในเชิงวิชาการเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ใช้อ้างอิงเชิงวิชาการแต่ว่าไอ้ภาษาต่างๆที่ประเทศต่างๆที่เราใช้เนี่ย ความหมายมันยังเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเป็นสิ่งที่ยอมรับได้นะอันนี้พูดเผื่อไว้สำหรับคนที่เรียนคณะอักษรศาสตร์ คือเราต้องเชื่อว่าคือภาษาที่เราใช้กันอยู่เนี่ย มันยังสามารถพัฒนายัง ต่อยอดหรือเพิ่มความหมายใหม่เข้าไปได้นั่นเองทีนี้กลับมาที่คำที่5ครับคำว่าเขื่อเข้าผู้เขื่อเข้าปกติคำว่าเข้าเข้าแปลว่าอะไร <laughs> ฟังดูเหมือนคำด่าเลยก็ใช่ครับ เดี๋ยวตอนหน้าเนี่ยผมจะรวมคำด่ามาให้ <laughs> คำไม่สุภาพนะฮะแต่วันนี้เราเอาแค่เรื่อง คำศัพท์ปกติที่สุภาพสุภาพก่อน คำว่าเข้าเข้าแปลว่าพิงคือเอาตัวไปพิงอะไรสักอย่างเช่นทาเข้าจะวะ เขาเนี่ยมาพิงที่ตัวฉันอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้เนี่ยไอ้คำว่าเข้านอกจากแปลว่าพิงแล้วแปลว่าพึ่งพาก็ได้ เช่น我靠他的钱生活ฉันใช้ชีวิตโดยพึ่งพาเงินจากเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยคำว่าเข้าแปลว่าพึ่งพาก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คำว่าเขื่อเข้าเนี่ยก็คือพึ่งพาได้ ปู้เขื่อเข้าพึ่งพาไม่ได้ ซึ่งความหมายก็คือเชื่อได้กับเชื่อไม่ได้นั่นเอง ดูประโยค เข้า运气เข้า运气คำว่า运气แปลว่าโชค เข้า运气也能成功พึ่งพาโชคก็ประสบความสำเร็จได้这种说法是不可靠的啊，靠运气也能成功，这种说法是不可靠的。การพึ่งพาแค่โชคก็ประสบความสำเร็จได้เนี่ย ไอ้คำพูดแบบนี้ คำพูดแบบนี้เนี่ยมัน เชื่อไม่ได้ นั่นเอง อันนี้คือความหมายของประโยคนี้ แต่ถ้าต้องการคำแปล ผมก็เตรียมไว้ให้แล้วฮะ นี่ครับ อ่ะ ทีนี้ในประโยคเดียวกันเราสามารถเปลี่ยนวิธีพูดได้ คำว่า不可靠มันยังมีอีกสำนวนหนึ่งที่เดี๋ยวนี้เนี่ยนิยมมากๆเรามักจะได้รับ ได้ยินคำนี้เนี่ยในรายการทีวี พิธีกรหลายคนก็ผมสังเกตก็ชอบพูดคำนี้คำว่า站不住脚คือคำว่า站不住脚มันแปลว่าอะไร คือ站不住คือยืนไม่อยู่อะ ยืนไม่ติดเท้าคืออะไร มันยืนไม่อยู่คือความหมายคือเหมือนจะล้มจะล้มให้ได้อะ ก็คือไม่แข็งแรงพอ มันยืนไม่อยู่ เพราะฉะนั้นการที่เราพูดว่า这种说法是站不住脚的คือคำพูดแบบนี้เนี่ย มันยืนไม่อยู่หรือไม่แข็งแรงพอ ก็คือทฤษฎีเนี้ยมันไม่แข็งแรงพอ ก็คือไม่น่าเชื่อถือนั่นแหละวิธีพูดแบบนี้ไม่น่าเชื่อถือ这种说法是站不住的หรือ站不住脚的นั่นเอง6คำแล้วคำสุดท้าย ปิดท้ายวันนี้ครับ คำนี้มันจะฟังดูแปลกๆสักนิดนึง คำว่าเฉิงลี่ปกติเราใช้คำว่าเฉิงลี่เมื่อไหร่ เราใช้เมื่อ พูดถึงการสถาปนาอะไรสักอย่าง เช่น中华人民共和国1949年成立สาธารณรัฐ共和国คือสาธารณรัฐ สาธารณรัฐประชาชนจีน สถาปนาเมื่อปี 1949中华人民共和国1949年成立ปกติคือคำว่าเฉิงลี่มันแปลว่าสถาปนา แต่ทีนี้เนี่ยเรามาดูอีกสักนิดนึง คือคำว่าเฉิงลี่เนี่ยนอกจากแปลว่าสถาปนาแล้วเนี่ย แปลว่ายืนคำตัดสินก็ได้ เป็นภาษาแบบศาล เวลาพูดถึงกฎหมายเนี่ยว่า กระทู้นี้ยืน กระทู้นั้นตีตกอะไรอย่างเงี้ยหรือข้อหายืนข้อหาถูกตีตกอย่างเงี้ยยืนกับตีตกคำว่า ตีตกก็คือล้มนั่นเอง ทีนี้ไอ้คำว่าเฉิงลี่เนี่ยมันแปลว่ามันยืนคำตัดสิน หรือคำตัดสินนั้นมันเป็นจริงหรือเชื่อได้ นั่นเอง ซึ่งคำนี้ ก็นักวิชาการก็ชอบใช้พูดติดปาก เพราะว่ามันเป็นคำที่เหมือน เหมือนประกาศสิทธิ์ในการตัดสินนะว่ามันยืนหรือมันตีตกอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเพื่อความน่าเชื่อถือเนี่ยเพื่อให้คำพูดของผู้พูดเนี่ยฟังดูน่าเชื่อถือเขาก็หยิบยกเอาคำศัพท์ที่ใช้ในศาลเนี่ยมาพูดกันก็ได้เช่น2ตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้นะฮะตัวอย่างแรก我觉得这个理论不成立理论คืออะไร理论คือ ทฤษฎี ทฤษฎีบท ทฤษฎีนั่นเอง ฉันคิดว่าทฤษฎีนี้เชื่อไม่ได้我觉得觉得แปลว่ารู้สึกหรือ รู้สึกว่าหรือคิดว่า จริงๆนอกจากคำว่า觉得เราใช้คำอื่นได้ไหมจริงๆได้นะ ถ้าหากว่าเราพูดด้วยความมั่นใจเราบอกว่า我认为ก็ได้我认为这个理论不成立ผมมีความเห็นว่าคำว่า认为แปลว่ามีความเห็น มีความเห็นว่าอย่างนู้นอย่างนี้我认为这个理论不成立ผมมีความเห็นว่าทฤษฎีนี้มันเชื่อไม่ได้หรือไม่มันเป็นจริงไม่ได้นั่นเอง นี่คือ ตัวอย่างแรกสำหรับสำนวนสุดท้ายสำนวนที่7ตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2เนี่ย เรามาอ่านด้วยกัน法院裁决คำว่า裁决แปลว่าตัดสิน ตัดสินหรือชี้ขาดนั่นเอง คือฝ่ายศาลเนี่ยได้ชี้ขาดแล้วว่า他的罪名成立คือข้อหาความผิดของเขาเนี่ยมันยืน หรือศาลยืนคำตัดสินเกี่ยวกับข้อหาความผิดของเขานั่นเอง ศาลยืนคำตัดสิน ใน ข้อหาความผิด ของเขา พูดง่ายๆคือศาลตัดสินว่าเขามีความผิดจริงนั่นเอง เห็นไหมครับ ถ้าหากว่าเป็นข้อสอบ HSK ระดับ 6 จนถึง 789 ขึ้นไปเนี่ย ไอ้ คำศัพท์เฉพาะทางเช่นใช้ในกฎหมายคำศัพท์ที่ใช้ในกฎหมาย ภาษาข่าว โดยเฉพาะข่าวที่ค่อนข้างจะเจาะจงเช่นข่าว เศรษฐกิจข่าวการเมืองข่าวสังคมอย่างเงี้ยมันก็จะมี technical term อยู่มากมายซึ่งเขาก็จะไล่ หาแต่ละอาชีพจากใกล้ตัวแล้วก็ไกลออกไปเรื่อยๆเช่นทำไมข้อสอบ HSK ระดับ 5-6 เนี่ยมักจะพูดถึงเรื่องสุขภาพเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องภูมิศาสตร์เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นความรู้ใกล้ตัวแล้วก็เป็นความรู้ตามหลักสูตร หลักสูตรที่เราเรียนอยู่ก็มักจะสอนเรื่องภูมิศาสตร์เรื่องของศิลปวัฒนธรรมบ้าง ใช่ไหมแล้วก็เรื่องของประวัติศาสตร์บ้าง แต่พอขึ้นระดับ 6-7 ขึ้นไปเนี่ย คือเชิงลึกของความรู้ใกล้ตัว เช่นเวลาเราพูดถึงภูมิศาสตร์เราอาจจะพูดถึงมันอย่างเข้มข้น เช่น ประเทศจีนเนี่ยแบ่งเป็นมณฑลอะไรแล้วมีเขตปกครองพิเศษ เรียกยังไง หรือเขตการเมืองพิเศษอย่างฮ่องกงกับมาเก๊าเนี่ย เรียกยังไง หรือ ข่าวเกี่ยวกับ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาอาจจะพูดเชิงลึกไปถึงเรื่องของสภาวะเรือนกระจก หรืออาจจะพูดถึงบุคคลสำคัญในด้านอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม หรือทฤษฎีเรื่องที่ว่าการกินมังสวิรัติเนี่ยมันมีส่วนช่วย สิ่งแวดล้อมเพราะว่าต้นทุน ในการจัดการ มันไม่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมเหมือนการเลี้ยงปศุสัตว์อะไรก็ว่าไป ซึ่งเนื้อหาเชิงลึกพวกนี้เนี่ยมันก็อยู่ใน HSK ระดับ สูงๆได้ แล้วมันก็จะลึกไปเรื่อยๆ จนถึง ระดับ 8 ระดับ 9 เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่ เราแค่คุ้นๆหู แต่ว่าเราไม่ขาดความเข้าใจถ้าเราไม่ได้ติดตาม ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคือวิธีออกข้อสอบเนี่ยคือปัจจุบันเนี่ยเขาเพิ่มระดับ7 8 9เนี่ยเขาก็มีเหตุผลของเขา เพราะ7 8 9นี่คือระดับการแปลละคือเป็นอาชีพได้การอ่านการแปล เพราะฉะนั้นคือคนที่ทำงานด้านการอ่านการแปลหรือใช้ภาษาจีน ในการทำงานเสมือนเป็นคนจีนคนหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องใช้ความรู้ระดับ 7 8 9 ขึ้นไปนะ โอเคก็เวลาพอสมควรวันนี้เราก็ จบกันแค่นี้นะ7สำนวนเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อ จบแล้วครับก็ พบกันใหม่ ตอนหน้า แย่ละเมื่อกี้ตอนหน้าผมดันรับปากไปแล้วว่าเดี๋ยวครับตอนหน้าผมจะสอนเรื่องคำหยาบนะครับ <laughs> ก็ไว้ติดตามกันโอเควันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ